เออไหนดูสิวันนี้มีอะไรบ้าง มา ฮะเอ๊ะเจ้าเหมียวว่ายังไงนะ คำชมก็ดีอยู่หรอก แต่คำชมที่คุณคู่ควรยิ่งกว่านั้นก็คือ ถ้าคุณพยายาม <laughs> แหมคำชมวันนี้ช่างดีจริง ๆ เลยช่างเป็นคำที่เหมาะกับผมมากครับ โคตรพยายาม ยังไงอะ <laughs> ยังไงอะเออเดี๋ยวผมพยายามยังไงอะนั่นสิ เออ วันนี้เรายังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย โอเค มา Hello ไง สวัสดีทุกคน ผม BA ซึ่งวันนี้อยู่กับ Battle Cat กับการสู้บอสของเราในวันนี้นั้น แน่นอนว่าเป็นการสู้ที่ ไม่น่าจะรอดและอาจจะไม่เหลือซากเลยแหละ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลย เริ่มค่ะ เลยธุระครั้งแรก มา ในด่านนี้ผมบอกได้เลยว่ามีแต่ตัวจันไรทั้งนั้นน่ะ โดยเฉพาะไอ้ตัวกลางเนี่ย เจ้าตัวนี้นั้นผมบอกได้เลยนะ ไอตอนสู้เฟสแรกอะไอร่างแรกอะที่เป็นสีดำอะโคตรจันไรหยุดหยุดหยุดทั้งทีมเอาง่ายๆครับจงตีโคตรไกล แต่ว่าหนูน้อยหมวกแดงไกลกว่าครับ มาทารกผ่านศึกที่มีประสบการณ์มากกว่า 7 ปี ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก สามารถแกล้งร้องไห้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เฮ้ยไอ้นี่มันเนียนนี่หว่าพร้อมมีพลังที่จะกระแทกคนแปลกหน้าให้สิ้นเชิง เองก็เอา knockback เดียวชะลอมาทำเพื่ออะไรอะโดยโรงเรียนอนุบาลชั้นสูงสองแห่งไม่ได้รับเอาเข้าเพราะว่ามีพรสวรรค์ฮะเอ่มคือไอเนี่ย มันร้องไห้เก่ง เขาก็เลยเรียกว่าเป็นพรสวรรค์ใช่ไหมที่ร้องไห้เก่ง แล้วมีอยู่สองโรงเรียนที่ไม่รับมันเข้าฝึกเข้าเรียน ดีครับ เนื้อเรื่องนี้สุดยอดจริงผมนับถือผมชอบจริงที่เจอคนสร้างเนี่ยตบมือเลย ผมชอบจริงๆเลย เนื้อเรื่องไม่ธรรมดา โอเค เนื่องจากเจ้านั่นนะครับ เป็นไร้ธาตุใช่ไหมจะมีสีดำไร้ธาตุแล้วก็เอเลี่ยน ส่วนจะมีเทพตัวจิ๋วตัวหนึ่งถ้าอย่างนั้นก็ต้องเอาออกหมดครับเดี๋ยวผมต้องแก้ไขใหม่หมด เรามาดูตอนที่จัดเซตเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ตัดภาพ โอเค มา ก็จะประมาณนี้เลย แถวบนครับจะเอาไว้สู้กับพวกกันนั้นครับ เอเลี่ยนแล้วก็ไร้ธาตุส่วนเลนล่างนั้นก็จะเอาไว้สู้กับพวกนั่นแหละ ตามภาพครับมิโกะไว้สู้สีดำลูมิน่าโชคดีมากเลยเนี่ยที่เขาอัพใส่ความสามารถนี้มาครับลูมิน่าไม่โดนชะลอ นี่แหละความสามารถโคตรดีอึดอึดอย่างบ้าคลั่งกับเอเลี่ยนครับ แต่แน่นอนไม่อึดกับไอตัวนั่นหรอกไอตัวบอสที่เราจะมาสู้ในวันนี้ มา โอเคมาเจ้าเด็กงี่เง่าจอมเอาแต่ใจครับ เริ่ม ชื่อด่านจริงๆอ่ะมันชื่อว่าเด็กจอมปลอมใช่ไหมแต่ผมเปลี่ยนใหม่ให้ครับ เจ้าเด็กงี่เง่าจอมเอาแต่ใจครับมา ไปตามนี้ไปก่อนครับไอตัวเทพหน้าเล็กๆน่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกสำหรับเราในอนาคตครับเพราะฉะนั้นก็ ช่างมันครับ โอเคน่าจะมีเว้ย อีไปลูมิน่าเคลียร์โน sniper อัดหัวไปดิ ลดทอนไปก่อนต้องรีบเคลียร์ครับด่านนี้ผมแนะนำเลยเพราะเป็นปืนลีโอมานะ เพราะผมสับไม่ทันเหมือนเดิม อย่าถามแล้วกันว่าทำไม ฮะแมวดาวเทียมผมเรียกว่าโดเวอร์ได้ไหมตัวแมวดาวเทียมเนี่ยมันเรียกง่ายดีรู้สึก มันแบบให้เป็นแบบให้ความนั่นแหละอ้าวไม่ต้องรอดไปสับไปดอกsniper ดีมาก ฮะเอาตัวนี้มา เอาพี่แมวคริสตัลมาวิ่งเลยแมวโอ้โห โคตรเหม็นเลย เช็ด โอ้กลิ่นปากมรณะ อู้ โหหายทั้งแถบ อู้ หายตัวกลิ่นปากโคตรเหม็นเลยเอาคอเกมด้วยเพื่อน ให้เลยโอ้ลูมิน่า อุ้ยเดินอย่างไว อุ้ยเดินโคตรไวเลย บ้านะ เป็นไปไม่ได้ โอ้โหครึ่ง map เช็ดเจ็บชิบเป่ง โอ้ลูมิน่าเนาะเคลียร์หน่อยโอ้แม่งครึ่ง map โคตรแรง สุดยอดเลยชะลอไปครับเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันไม่โดนชะลอลูมิน่าเนาะโอ้ เช็ดผมเกลียดตัวนี้ เอ้ยขัดขวางไว้ก่อนแล้วก็ ฟู <laughs> โคตรหมิ่นเลยตอนเกต SP เหลือ84โคตรหมิ่นเจ็ดเก้เขาเกตสักอันไหม โอเคมาหลังจากที่เราได้เรียนรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น <sighs> มิตามะ โนแม่เจ๊ไม่ได้ลงนะตานี้กับแคทลี่ไม่น่าได้ลงตีอย่างไกล เจ๊กับมิตามะ knockback รัวๆแน่ไม่ไหว ต้องเป็นคนที่ไม่โดนชะลอครับแล้วก็ต้าน damage จากพวกไร้ธาตุได้ด้วย ไม่โดนชะลอมีไหมมีอยู่คนเดียว ผมนี่รักเลยในเกมนี้ อยู่สองคน มิกุก็ไม่น่าได้ลงอ่ะไอ้ยาทำไงดีอะ ดาร์กองอาจมาผมอยากรู้ว่าถ้าเป็นดาร์กองอาจจะได้ไหม มาดาร์กองอาจมา อีกคนนึงต้องเป็นคนที่ ผมสาบไม่ถึงแน่นอนลูมิน่าจะอยู่แนวหน้าอย่างเดียว เธอเข้าอยู่แนวหน้าแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนที่ บามุดไหม อยากรู้ว่าถ้าเป็นบามุดจะเป็นยังไงอะ น่าจะโดนปิวสักรอบหนึ่งแต่ก็น่าได้ damage อยู่ มา ถ้าเป็นบามุดลองทดสอบดูแล้วกัน ปืนใหญ่จะเป็นทางด้านของชะลอนะผมอัพไว้15เรียบร้อยที่เหลือก็ 6 4 3 2 1ผมว่าหน้าตานี้นั้นมันตีไกลมากไอ้นี่แถมแรงด้วย ผมนึกว่า damage มันจะแบบเหมือนพวก support อะมันจะเบาๆไง แต่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะแรงชิบเป๋ง แรงงัวตายควายล้มเลยอะ เหลือเชื่อ โคตรแรง หรือว่าผมควรเอาตัวแบบประเภทเน้นบุกอย่างเดียวดี น่าสนใจถ้าตัวประเภทเน้นบุกอย่างเดียว เพราะผมทายได้เลยนะ มีปัญหาแน่นอนไอ้ตัวนั่นน่ะไอ้ต้นผายเวลามันเป่ากลิ่นปากมา โคตรจะนั้นเลยอ่ะ โคตรจะหายทั้งทีมาตั้งแถบอ่ะผมต้องเอาแบบสู้แบบหนึ่งๆอ่ะเนี่ยดู ไปเร่ง speed หน่อยสิว่ามันจะเร็วแค่ไหนว่ามันจะจบตอนไหน โอเค จบสักที ไหนมา เรียกบอสออกมา ชนไปก่อนดอกหนึ่ง ฟู ฟิว โทษทีนะลูมิน่าฆ่าโหด โอเค เริ่มใหม่แล้ว ฉันรอหยุดไว้ก่อน เอาท่านั้นไว้เลย ค้างไว้ อย่าขยับ สวยงาม รถไฟ ฟักโอ้ฉันรอครับ ฟู โคตรหมิ่นน่ะ เอาคอเกตไว้เพื่อน เรามีอยู่อันหนึ่ง เอาตัวนี้มา ตัวนี้มา สวยงาม บาฮามุดตบไปดอนดอกหนึ่ง โคตรหมิ่นเลย ชัดไว้ก่อน หยุดไว้ก่อนพี่ชาย หยุดไว้ อี เอ้ย เรียบร้อยชันรอครับ โอ้ อู้ อู้ โห โอ้โห โอ้โหเอาจริงดิพี่ตีโคตรไกลเลย HP เหลือ 81 ดีกว่าเมื่อกี้ 3% เอาไงดีกระดาษนี้ โอเค อีกรอบหนึ่งปวดหัวเหลือเกินกระดาษนี้ ฉัดไป ฟัน เจือน ฆ่าทิ้ง ตายซะ ล้างอ่านมา เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 หัวบานไปอันหนึ่งเอ้ย หยุดเอาไว้ก่อน <laughs> เรียบร้อยเจอค่ะ หยุดไว้ก่อน บามุตีรัวๆครับ จังหวะนี้ไม่โดนระยะ โอ้โห ชิบหายแล้วราชา เย้ โอ้โห เกิดใหม่ <laughs> ช็อตเมื่อกี้อย่างสวยเลยอะ แบบสวยมาก โอ้โห บามุดแบบโคตรถูกจังหวะเลยอะ พุ่งชาร์จฝั่งในอะโอ้อย่างเท่ เออแต่ฝั่งเราหายหมดเลยอะโอ้โหกินปากบรณะ เออลาเมงมา อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าทำอย่างนี้ฉุดไว้ก่อนดี อู้อู้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เมื่อกี้เหลือได้บามุดอย่างแจ่มครับได้ต่อยรัวๆเลยร่าร่า เออเอาไปก่อน ชิบเป่งแล้วเรามีโอกาสแค่4 ทีเท่านั้นมันจะต่อยบ้านแล้ว หยุดไว้ก่อนสิทำอะไรอะทำอะไรวัยรุ่น อู้ยังโดนอีก <laughs> ยังตีโดนอีกเหรอ ครั้งสุดท้ายบ้านะ เดือดไหน HP เหลือ52โคตรดีกว่าเมื่อกี้อีกเยอะเลยแต่เมื่อกี้เราจะสู้ยังไงได้อะตัวราชามันอะคอยกันอยู่ให้อยู่อะเอ้ยอย่าเสียดายจัง โอเค เฮ้ย ไม่ว่าเล่นยังไงนะ ก็แพ้อยู่ดี รอบที่ 11 ได้ไหม <laughs> รอบที่ 11 ครับ กับด่านเดียว เออ ไม่ไหว ไม่ไหว ไอ้ด่านนี้ ไม่ไหวอ่ะ โอ้ ยังไงไม่ได้ครับ โอ้ มันจัญไรมากเลย ตีอย่างไกล ตีอย่างเร็ว ตีอย่างกว้าง ตีอย่างถี่ โอ้โห นับถือใจมาเลยแม่ง โอ้ ไม่ไหวจริง ชะลอโคตร 100% ด้วยนะประเด็นน่ะ โอ้ ไม่ไหว ผมสรรหาแทบทุกวิถีทางแล้วนะ ทั้งแบบแยกแนวแยกฝั่งด้วย ให้แนวหน้าไปสู้ก่อนก็คือให้ลูมิน่าไปอยู่ฝั่งแนวหน้า ส่วนให้ตัวที่รับแนวหลังก็คือจะเป็นทางด้านของคายูเมะ ตัวยอดนักดาบอะคอยเก็บแนวหลังให้ ถ้าสมมติแนวหน้าลูมิน่าไม่ไหว แล้วผมก็ทำตามสูตรเลยเป๊ะเลย แพ้ครับ รอบที่ 10 เลยอ่ะ เอ้า ผมเปลี่ยนแลบหลายหลักการมากอ่ะ ทั้งลองใช้ทางด้านของพลังแห่งการวิจัย ลองชะลอดู ลอง <laughs> เนี่ย ลองใช้ทั้งหมดเนี่ย ยังไม่ไหวจริงๆ เปลี่ยนแนวกลยุทธ์แล้วด้วย ก็ไม่ไหวอ่ะ <sighs> ปวดหัว เนี่ย ผมเล่นมาเกือบชั่วโมงแล้ว <laughs> กับด่านเนี่ย ยังไม่ชนะทีอ่ะ HP ผมทำได้สูงสุดเนี่ย อยู่ที่ราวๆ เกือบ 50 60 ได้ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ โอ้ มา โอเค มา ก็เป็นไงบ้างสำหรับวิดีโอนี้ วันนี้อาจจะไม่ค่อยจะ วิดีโอนี้อาจจะไม่สมหวังสำหรับคนที่อยากจะมาลองปะทะบอสตัวนี้นะ ถ้าอยากหาวิธีผ่านหรือไงก็ได้ เออ ขออภัยด้วยจริงๆนะ ผมเล่นมาเกือบชั่วโมงจนไข้ขึ้นเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ มา ด่านนี้ผมขอติดเอาไว้เป็น part 1แล้วกันนะ ไว้ค่อยต่อสัก part 2แล้วกัน อาจจะจบได้แหละ มา ก็ผมขอไปนอนพักหรือไม่ก็ไปหาอะไรทำก่อนแล้วกัน คลิปวิดีโออาจจะสัก 2-3 วันจากกันนี้นะ <laughs> โอเค งั้นก็ไว้เจอกัน See you again ฝันดีทุกคน โอ้ ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว ปวดหัวเลยกับด่านนี้